สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับตำบักฮวงค่ะส้มตำหมูสามชั้นทอดแล้วก็ไก่ย่างค่ะจะสกินอีหยังก่อน เอากินหมูสามชั้นทอดเนี่ยละก็ตำบักฮวง หมูสามชั้นทอดส้มตำนะสำเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> อืม มื้อเช้าไปตลาดหนองพอก ไปได้ผักพายมาค่ะ อืม แซ่บ ส่วนอันนี้ดอกกระเจียว จากสวนยส บ่ได้ซื้อ หอมหอมแซ่บแซ่บ กินสดได้อร่อยด้วยอืม เมื่อวานบ่มีคลิปมาทักทายกันเลยพี่น้อง ค่าลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นกับผลการเลือกตั้งค่ะ คะแนนสูงสุดก็ ต้องเป็นการยอมรับสำหรับประชาธิปไตย เนาะ แฮปปี้ดีดี อืม อืม <laughs> ดอกกระเจียวกับผักพาย ผสานเข้าหากัน แซ่บ <laughs> อู้อันนี้ไก่ย่างไก่ย่างวิเชียรบุรีไปซื้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาละ เรื่องผอกจ้ะ ซื้อแล้วก็มาอุ่นในแอร์ฟรายเออร์ แซ่บ มื้อนี้มีแดด ฟ้าหลังฝนท้องฟ้าสดใสมากแจ่มใสมากค่ะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ได้หยังกินพี่น้อง ได้อะไรกินกันคะ อืม แวะนำ <coughs> แวะมาคุยน้ำพอหอมปากหอมคออาชีแล้ว สิพาผู้ชายไปหาหมออยู่อั่นคลินิกหมอพิพัฒน์พลทองค่ะ เพิ่นบ่สบาย รักเขา ปัจจุบันส้มรักพ่อปัจจุบันเด้ <laughs>